ไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในและใจรักจริง
และหลังจากที่อุ้มเฝ้าสังเกตการณ์อยู่นานสองนาน อุ้มก็อดรนทนไม่ไหว คว้าตัวรุจแล้วก็ยิปซีมาถามให้รู้กันไปเลยค่ะ ว่าร่วมงานกันวันนี้เนี่ยโลกเป็นสีชมพูหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ ถามให้รู้กันไปเลยว่าร่วมงานกันวันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ
และตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่กับพระนางของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะนั่นก็คือน้องรุจและก็น้องยิปซีนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะขอถามยิปซีก่อนว่าทำไมถึงตอบตกลงไปยังไงมายังไงถึงได้มาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ให้กับพี่รุจคะ
อ๋อก็จริงๆก็
สุดยอดมากครับ
ยัง
เอายังเหรอโอเค
ยังค่ะยังก็คือจริงๆกะจะเล่นตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วแต่ว่าก็ยังแบบไม่มีโอกาสก็มาเล่นตรงนี้แทนอะไรอย่างนี้
โอ้ยตอนที่แล้วที่ไปสิงคโปร์เหรอ
อืม
เชื่อว่าปล่อยตัวปล่อยใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วก็คือเราก็อยากให้น้องเขาไม่ได้นานแล้วนะครับเพราะว่าเราตอนนั้นเราเคยไปออกรายการอะไรสักอย่างนะแล้วเราก็บอกไปอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแต่ว่า
อ๋อชักชวนกันอย่างเงี้ยอยากให้มาร่วมงาน
ใช่ใช่แต่ว่าไม่มีโอกาสนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เลยโอเคก็เป็นตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ครับ
วันนี้ได้มาทำงานในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศสนุกสนานขนาดไหน
ครับ
สนุกดีค่ะแล้วก็อากาศดีสถานที่ก็สวยดีค่ะแต่ว่าร้อนนิดนึง
ครับง่วงครับ
ถามยิปซีกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยได้มาถ่ายทำกับพี่รุจเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีแบบว่า limit เอาไว้บ้างหรือเปล่าว่าจะต้องแบบว่าห้ามนี่ห้ามนั่นเวลามี love scene เพลงที่แล้วเขาก็มีแบบว่าอิงแอบแนบชิดอะไรอย่าง
อย่ามีเถอะ
โอ้ยไม่มีดีกว่าแล้วค่ะ
เงี้ย
อ้าวอ้าว
ไม่มีเลยใช่ไหมต้องไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยก็จะดีนะคะ
เออ
มีวาง limit ไว้ในไว้ว่าจะต้องแบบแค่นั้นแค่นี้อะไรอย่างงี้
คือผมว่านะครับตัวเขาเองไม่มี limit หรอกครับแต่ว่า
แต่รุจมี
คนที่นั่งอยู่ข้างๆครับ
อ๋อ
คนที่เขามาส่งเขานะครับใช่ครับคือถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยก็
ผู้ปกครองผู้ปกครอง เราก็ต้องช่วย save น้องด้วยงี้ไงหรือเปล่า
คือจริงๆเนี่ยผมเรื่องของ love scene เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้ซีเรียสไม่มีผมก็ไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าผู้กำกับบอกให้เล่นเราก็คงจะต้องแบบขอแบบเอาที่มัน
อืม
safe safe หน่อย save ผู้หญิงหน่อยก็ดีครับผม
อ๋อ ยิปซีซีเรียสไหมคะ
ซีเรียสค่ะ
ตึง
ใช่ซีเรียสว่าไม่ให้มีใช่ปะ
อยู่แล้วแหละมันต้องซีเรียสอยู่แล้วต้องซีเรียสอยู่แล้ว
ไม่แต่เราตัวแทนคนดูเราซีเรียสเหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นพี่คนนี้ไม่ซีเรียสครับ
ไม่ใช่เราซีเรียสเราอยากให้มีไงเราอยากดู
เอาละฮะ นะฮะอย่ามีเลยดีกว่าครับคือถ้ามีอย่างมากก็คงจะเป็นแบบแบบลักษณะแบบห่างๆมากกว่าคือคงไม่ได้ถึงขนาดเพลงที่แล้วเพราะว่าเพลงที่แล้วด้วยเนื้อหาด้วยอะไรด้วยมันแบบมันอาจจะ
อ๋อ
มีโอกาสที่ทำให้เกิดแบบนี้เยอะขึ้นนิดครับ
พาไป เวลาถ้าเกิดสมมติว่ามีฉากกุ๊กกิ๊กกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตาม limit ที่ตั้งไว้เนี่ยยิปซีเขินไหมคะ
ครับ
ก็นิดนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบรู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะปกติไม่เคยถ่าย
นิดนึง อ๋อ
MV กับแบบรู้จัก
มีคนมามองเยอะๆอะไรอย่างงี้เนาะ
นะครับก็คือมันก็จะมีฉากหนึ่งที่ผมตลกมากก็คือฉากที่ผมเดินเข้ามาเป็นลูกค้าคือเขาเป็นเจ้าของที่นี่นะครับแล้วก็ เราก็เดินเข้ามานะครับแล้วก็เขาก็จะโยนดอกไม้ออกมาให้เลยโยนดอกไม้มาให้ปุ๊บแล้วก็มาดึงเราเข้าไปข้างในเลยแล้วก็โอ้โหนี่ลักพาตัวออกตัวแรงออกตัวแรงมากนะครับคือจริงๆแล้วผมว่านะถ้าจะมีไม่มีผมไม่ซีเรียสแล้วล่ะตอนนี้
ออกตัวแรง
เพราะว่าออกตัวแรงไปแล้วไง
ไม่
บอดมัน
ถามเขาหน่อยว่าทำไมเขาถึงโยนจริงๆตั้งใจจะให้โดนหัวหรือเปล่า
อุ้ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็คือผู้
อ๋อไม่ใช่
ครับ
กำกับบอกเป็นวิธีการทักทายน่ารัก
ก็แค่เฉียดๆนั่นเอง
อ๋
น่ารัก
ครับ
อทักทายน่ารักน่ารักผู้กำกับเขาก็บอกแล้วว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยพี่รุจเล่นได้ดีเพราะว่า
ครับ
inner ดีมาก อันนี้ผู้กำกับบอกมาเอง เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้เนี่ยต้องไปตัดสินใจด้วยสายตาคุณผู้ชมเองดีกว่าคือเพลงนี้จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการให้แง่คิดเหมือนกันนะ
จริงเหรอฮะ ครับ ใช่
ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสเราควรจะพูดไปเพราะว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วครับ ถูกแล้ว
วันนี้มีโอกาสแล้วพูดเลยไหมคะ
อะไรนะ
ไม่หมายถึงแบบว่า
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ก็ต้องก็พูดไม่พูดเดี๋ยวต้องรอติดตามครับผมแต่ว่า
อ๋อ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแค่เฉพาะของกุ๊กกิ๊กชายหญิงเท่านั้นเองนะครับบางทีอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะเรื่องพวกนี้เราควรจะ บอกไปเลยนะครับนี่ยิ่งช่วงนี้ใกล้วันแม่แล้วนะครับก็บอกรักแม่บ้างก็ดีครับ
ใช่น้องยิปซีค่ะอยากจะให้น้องยิปซีฝากอะไรกับแฟนคลับนิดนึงที่รอติดตามผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อยู่
ค่ะ เพลงนี้เหรอคะ
ใช่
ค่ะก็
ไม่ใช่เพลงนี้ครับเพลงนี้เพลงของสิงโตครับผม
ขำนะเนี่ย
ผ่านไปผ่านไป
เขาหมายถึงว่าเพลงนี้ This song This song อย่าให้ฉันเจอเธออีกทีมีอะไรจะบอกแฟนคลับไหมคะ
ผ่านไป ผ่านไป โอเค
ค่ะก็ยังไงก็ขอฝาก MV เพลงอย่าให้ฉันเจอเธออีกทีด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจแสดงมากค่ะแล้วก็คงออกมาหวังว่าจะออกมาดีเนาะ
ค่ะ
หวังว่าด้วยนะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดสมมติว่าฉากไหนที่ผู้กำกับสั่งให้มีฉาก
ครับ
love scene ปุ๊บแล้วแบบยิปซีไม่กล้าเล่นอุ้ม standby ค่ะ
โอ้โห
รุดฝากค่ะ
งั้นผมขอไม่เล่นแล้วกันนะ <laughs> ขอเล่นครับผมวันนี้นะครับพวกเราก็มาถ่าย MV เพลงอย่าให้ฉันเจอเธออีกทีนะครับที่นี่ครับเขาใหญ่ครับผมซึ่งบรรยากาศสวยมากนะครับแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ น่าสนใจนะครับถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนคลับของรุจนะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับของน้องก็ได้นะครับหรือเป็นแฟนคลับของพวกเราเดอะสตาร์4นะครับหรือว่าเดอะสตาร์5หรือว่าเดอะสตาร์ทุกคนนะครับก็สามารถไปติดตามได้ครับผมฝากด้วยนะครับผม
ค่ะ มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เขาชื่อว่าอย่าให้ฉันเจอเธออีกทีไปดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดเขาเจอกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เขิน วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอ ฉันทิ้งให้มันผ่านไปทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ
และในที่สุดก็ถึงฉากเด็ดของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้วล่ะค่ะ ฉากพระอาทิตย์ตกดินสุดโรแมนติกที่รุจแล้วก็ยิปซีเจอกันสบตากัน
ดี
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับ เฮ้ยรุดอย่าเพิ่งหันแป๊บนึงเหมือนมีรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังก็ค่อยหันไปนะครับ
กว่าจะถ่ายทำเสร็จเนี่ยเล่นเอาเขินกันไปหลายรอบเหมือนกันนะคะเนี่ย
หันไปรู้สึกเหมือนอึ้งๆอ่ะใช่ไหมมองหน้ากันก่อนใช่ไหม แล้วพี่โอเคมองหน้าอย่างนี้ใช่ไหมรุดค่อยๆโน้มหน้าเข้าไปอย่างนั้นพี่ขอดูมาหน้าหน่อย
บาง
อย่าเขินอย่าเขินอย่าเขิน
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว
เห็นไหม ต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆอีกรุด โอเคตัวอย่าโน้มเข้าไปได้ป่ะ
ย้อนเวลากลับไป
ไหนลองดูอีกทีลองดูอีกที
ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอ
ปึ๊บ
ฉันทิ้งให้มันผ่านไป
เกือบดี
ทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันมาคิดขึ้นได้ อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในนะใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งที่ฉันจะเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ
มาบ้าดาราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ได้ดูบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงอย่าให้ฉันเจอเธออีกทีของพี่รุจแล้วก็พี่ยิปซีแล้วเนี่ยปลาบปลื้มมากๆแต่ว่าบ้าดาราเนี่ยยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าอุ้มจะพาคุณผู้ชมบ้าดาราต่อค่ะแต่ก่อนที่จะไปบ้าดารากันเนี่ยอุ้มมีมิวสิกวิดีโอเพลงอย่าให้ฉันเจอเธออีกทีให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มๆนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ว่าเธอ
ไม่พร้อมอีกเหรอคะไปดูกันเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอยังจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยส่งยิ้มให้กันวันนั้นแค่เสี้ยวนาทีที่เจอฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอฉันทิ้งให้มันผ่านไปทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันมาคิดขึ้นได้ อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างใน นะใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งถ้าฉันเจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม สุดท้ายทุกทีที่ฉันพบใครคนอื่น ดูยังไงก็ฝืนไม่ตรงกับใจ ไม่ว่าจะเจอกับใครสุดท้ายหัวใจก็คอยพร่ำบอกว่าคือเธอคนนั้น วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันมาคิดขึ้นได้อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในนะใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งถ้าฉันเจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในนะใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งแค่ขอเจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม